ร่วมค้นโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
หลังจากที่ทั้ง 4 กลุ่มผู้นำรุ่นใหม่นะครับผ่านเข้ามาถึงในรอบสุดท้าย แต่ละกลุ่มต่างก็แยกย้ายกันไปเตรียมข้อมูล แล้วก็เร่งพัฒนาแนวคิดของกลุ่มอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ทีม Travel คือกลุ่มผู้นำรุ่นใหม่ที่สนใจในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ พวกเขามีความคิดเห็นว่าชุมชนเก่าแก่ในเมืองใหญ่กำลังจะหายไป สถาปัตยกรรมอาชีพท้องถิ่นของดีเหล่านั้น ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศกำลังจะไม่มีที่อยู่นะครับ นั่นจึงทำให้ทีม Travel เข้าไปสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการท่องเที่ยวท้องถิ่น และขอเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมในด้านการท่องเที่ยวระหว่างชาวบ้านชุมชนและนักท่องเที่ยวนะครับ โดยมีเป้าหมายให้ชาวบ้านในชุมชนนั้นมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของกิจการอย่างยั่งยืน
พวกเราค้นพบว่าชุมชนดีๆครับที่เราเคยได้ยินมาอย่างเช่น ชุมชนดินสอพอง ชุมชนน้ำอบ ชุมชนตีทอง ชุมชนป้อมมหาการ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยชุมชนเหล่านั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่กันอย่างแบบตามยถากรรมมากๆบางคนก็ด้วยค่านิยมสมัยใหม่ในเมืองก็ทำให้อาชีพนั้นน่ะหมดคุณค่าลงไป กลับมาที่ความชอบของเราเรื่องการท่องเที่ยว เวลาเราจะไปที่ไหนเนี่ยเราก็อยากจะสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนจริงๆชาวบ้าน เพราะฉะนั้นฝรั่งหรือว่าคนที่เป็นคนต่างชาติก็น่าจะเห็นสิ่งเดียวกัน เรามองว่าทำไมเราไม่เอาเอกลักษณ์ของไทยตรงนี้ครับมาเป็นจุดขายให้กับการท่องเที่ยวในสมัยใหม่อย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดที่มาว่าเฮ้ยเราทำเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนกันดีไหม
หลังจากที่ได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลย่านชุมชนเก่า ในขั้นตอนต่อไปที่กลุ่ม Travel คิดและวางแผน ก็คือการทดลองจัดการทริป โดยมีเป้าหมายปลายทางอยู่ที่ชุมชนป้อมมหากาฬ
แต่ละที่ที่เราไปเนี่ยเราก็จะมีตามแผนที่ที่บอกไว้ค่ะซึ่งเราจะวนไปทางขวาก็เริ่มด้วยป้อมหมูทะลวง
ก็อย่างที่บอกว่าเราจะทำการท่องเที่ยวชุมชนรูปแบบใหม่ วันนี้เราก็เลยต้องมาทดลองกันก่อนว่าจะเป็นยังไงชวนเพื่อนมาลองดูลองปั่นกันดู ถ้ามันไม่ work มัน work ตรงไหนเขียน comment ไว้ เตรียมพร้อมว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวจริงๆอะครับมันจะดีไหมมันจะเป็นยังไง
ป้อมมหาชัย แต่เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้น
ลักษณะที่ผ่านมาตรงนี้เราเห็นได้ว่าพื้นที่ชั้นในจะมีแต่วัดกับวังส่วนข้าราชบริพารที่จะอยู่ในพื้นที่ชั้นในได้ ก็ต้องมียศถาบรรดาศักดิ์
เวลาวันนี้ที่ได้ใช้ไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้มันก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้ว โมเดลที่เราคิดไปเนี่ยมันมีของจริงอยู่เราอยากจะทำบ้านเก่าให้อนุรักษ์ไว้ แต่ในขณะเดียวกันมันกระจายรายได้สู่ชุมชนได้ด้วยนะครับเราเห็นของดีต่างๆผ่านชาวบ้านเขาก็มาพูดถึงวัฒนธรรมการก่อร่างสร้างเมืองต่างๆเป็นประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นไอ้บ้านโบราณเนี่ยที่เราอยากจะทำมาเป็นธุรกิจของชุมชนมันเป็นไม่ได้จริงฮะมันมีอยู่จริงต้องมาคุยกับทางชุมชนว่าถนัดอะไรแต่มันต้องเป็นธุรกิจที่เกิดจากชุมชนจริงๆและรายได้เนี่ยกระจายสู่ชุมชน โดยแท้นะครับนั่นคือสิ่งที่เราอยากทำ
สำหรับทีม Goody Truck นะครับให้ความสำคัญกับปัญหาความยากจนของคนในชุมชนแออัด โดยได้ติดต่อขอรับซื้อสินค้าใกล้หมดระยะในการจำหน่ายตามห้างร้าน แต่ยังมีคุณภาพที่ดีมาวางจัดจำหน่ายให้กับชุมชนนะครับ โดยมีแนวคิดที่ว่าลดกระหน่ำต่ำกว่าทุน ของถูกและดีมีอยู่จริง และส่งตรงถึงชุมชน วันนี้ทีม Goody Truck นะครับจึงได้ทดลองนำแนวคิดที่วางแผนไว้นำสินค้ามาวางขายให้กับชาวบ้านในชุมชนวัดสน เอาอะไรมาขายบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นของใช้ทั่วไปอะค่ะ ของอุปโภคบริโภคที่คนในชุมชนต้องใช้ ต้องซื้อกินอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
เราติดต่อกับซัพพลายเออร์เขาก็ให้ความร่วมมือเห็นบอกว่าเราเป็นตัวกลางที่จะนำสินค้าราคาถูกเนี่ยมาส่งตรงถึงชุมชนทำไมเขาถึงขายให้เราถูกได้ก็เพราะว่าเขาเปลี่ยนแพ็กเกจค่ะคือเขามีการดีไซน์แพ็กเกจใหม่
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นแพ็กเกจเก่าที่เพิ่งผลิตมาเนี่ยก็เอาออกตลาดไม่ได้แล้ว ปกติเขาต้องเอาไปทิ้งอะค่ะ
ครับ
ซึ่งเขาก็ขายเราก็ขอรับซื้อมาในราคาที่เหมาะสมที่ไม่ให้เขาไม่ขาดทุนเกินไป แต่ว่าเราก็ได้ในราคาที่ถูกกว่าตลาดเยอะเราถึงมาขายให้ชุมชนในราคาที่ถูก แล้วก็คุณภาพยังดีค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกมาที่ชุมชนนี้ครับ
หนึ่งคือเราไปสำรวจ2ชุมชนนะคะหลักๆค่ะ
ครับ
คือชุมชนปีนังแล้วก็ชุมชนวัดสน
อืม
แล้วก็เราเลือกชุมชนวัดสนก่อนเพราะว่ามีพื้นที่ในการวางจำหน่าย แล้วก็คนในชุมชนเองก็ให้ความร่วมมือดีอะค่ะ ถูกมากเลยนะคะ ลองมาดูก่อนได้ค่ะ
ขายน้ำมันค่ะ
ใช่ค่ะ
2 ถุง
ค่ะ
น้ำมัน 5 ขวด
ค่ะ
น้ำมัน5 ขวดใช่ไหมคะ ขายถึงสักเที่ยงบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่พี่ซื้ออะไรบ้างครับ รอบนี้
ก็ซื้อข้าว
ซื้อข้าว
ซื้อน้ำมันซื้อน้ำยาล้างจาน
น้ำมัน อ๋อ
มันถูกอะมันถูกกว่าตามร้าน
ที่แสดงว่าถ้าราคาถูกแล้วมาส่งถึง
มากเลือกได้นะคะ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยพอใจไหม
มาก
ก็ซื้อพอใจก็ซื้อเพราะว่ามันใกล้บ้าน
ซื้อ
มันใกล้ที่ทำงานด้วย
อืม ครับ
ดูก่อนได้ค่ะ95 บาทค่ะจะหมดแล้วค่ะคุณลุง
ที่ผ่านไปประมาณไม่ถึง2 ชั่วโมงนะครับฝนตกแต่ว่า
ตก
ของก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ ยอดขายตามเป้าที่วางไว้ไหมครับ
ตามเป้านะคะสำหรับครั้งแรกเนี่ยค่ะแต่ว่านี่ถือว่ามาขายแค่ชั่วโมงครึ่งได้ยอด 3,000 กว่าบาทนี่ก็ถือว่าไวมากเลยนะคะ
ข้อมูลชุดนี้มันสำคัญยังไงกับแผน ในขั้นต่อไปของเราบ้างครับ ที่เราจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆในทีม
สำคัญมากค่ะเพราะว่ามันเป็นการ ได้ทดลองสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะใช่น่าจะถูกแล้วก็จะได้ผลคือได้ผลมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราเอาข้อมูลชุดนี้ไปให้ค่ะเพื่อนก็จะได้วางแผนได้ว่าครั้งหน้าเนี่ย ควรจะเป็นไปในทิศทางไหนแล้วก็ควรจะบวกเพิ่มลดลงส่วนไหนบ้างอะไรยังไงอะค่ะจะได้วางแผนได้ถูกแล้วก็ จะทำให้เราเป็นธุรกิจที่สามารถอยู่รอดได้ด้วยอะ อันนี้หอมนะคะเคยใช้หรือยังคะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนทีมไทยดีนะครับ ซึ่งก็เป็นการรวมตัวของกลุ่มผู้นำรุ่นใหม่ที่มีความสนใจในเรื่องของปัญหาขยะล้นเมือง จึงมีแนวคิดออกแบบวิธีการจัดเก็บและคัดแยกขยะให้มีระบบนะครับ โดยใช้ซาเล้งเป็นตัวขับเคลื่อนในแผนงานเพื่อให้มีประสิทธิภาพ พวกเขาพัฒนาและออกแบบรถซาเล้งให้ได้มาตรฐานและเพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ อีกทั้งไทยดีได้พัฒนาแอปพลิเคชันสั่งงานเชื่อมโยงระหว่างครัวเรือนกับซาเล้งเพื่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายในการจัดการขยะนะครับ วันนี้ไทยดีจึงเดินทางลงมาที่ชุมชนอ่อนนุช 14 ไร่เพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มเติม
มันก็เห็นได้ชัดนะคะว่าในกรุงเทพมันขยะมันเยอะมากจริงๆ เราก็เลยคิดขึ้นมาว่ากรุงเทพของเรามีเอกลักษณ์ก็คือมีซาเล้งอยู่แล้ว เราอยากเป็นตัวกลางที่จะเชื่อม ระบบซาเล้งเนี่ยค่ะเข้ากับครัวเรือนให้ได้ อาจจะเอาเทคโนโลยีมา เข้ามาผนวกด้วยก็คืออาจจะใช้เป็นแอปพลิเคชันหรือว่า ให้คนแบบสามารถโทรเรียกซาเล้งหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ป้าจะให้ลองเก็บดูหนูจะได้รู้ว่าเป็นยังไงชีวิตของเรา
ใช่ไม่ได้ใช่ไหม
ผ้าได้ค่ะไอ้ถุงเท้าไม่ได้อันนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็ขายได้นะคะเอาไปแลกได้ขาวดำ ใส่เลยลูก ไปเดี๋ยวป้าพาไปอีกที่หนึ่งสองที่เอาหนูนั่งเลยค่ะ เนี่ยเก็บแถวๆนี้แหละ
เป็นไงบ้างครับมาถึงจุดนี้
ก็มาสัมผัสว่าเขารู้สึกยังไงเวลาเขาทำงานจะได้เข้าใจว่า
ครับ
ชีวิตเขาเป็นยังไงเราอยากมาแก้ปัญหาของเขาเราต้องมาอยู่ในจุดที่เห็นถึงปัญหาเขาด้วยค่ะมันก็ดู ไม่เป็นธรรมกับเขาอะค่ะแล้วแบบบางทีเขาก็โดนดูถูกเหยียดหยามบางทีก็มองว่าเป็นขโมยเป็นอะไรไม่ให้เกียรติเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่ามันต้องมีคนที่เข้ามาทำตรงนี้ให้มันเป็นระบบมากขึ้นให้เขามีการยอมรับจากสังคมอะค่ะเพราะว่า ซาเล้งถือว่าเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ทำให้บ้านเมืองเราสะอาดจริงๆ
ป้าดีใจไหมคะที่เด็กๆรุ่นใหม่เอาเวลาที่เขามีมาช่วยแก้ปัญหาชุมชน
อ๋อรู้สึกว่าดีใจมากเลยเขามาเรียนรู้ว่าชีวิตป้าเป็นยังไงป้าก็ดีใจแล้วที่เขามาช่วยที่ป้าที่เป็นคนที่ไม่รู้หนังสือการศึกษาแต่เขามีการศึกษาจบสูงแต่เขามาช่วยกับคนที่ว่าอยู่รากหญ้า มาเลยมาเสร็จย่างจ้าดูหนูกิโล
1 โล 1 โล
35 บาท 50 สตางค์
ส่วนทางด้านทีมอร่อยเหาะอีกหนึ่งกลุ่มผู้นำรุ่นใหม่ ก็ให้ความสนใจและมองเห็นความสำคัญของผู้ประกอบการธุรกิจรถเข็นนะครับและกำลังพัฒนาแนวคิดโครงการธุรกิจรถเข็นอาหารภายใต้แบรนด์อร่อยเหาะโดยมีแนวคิดที่ว่ายกระดับมาตรฐานความสะอาดสู่มาตรฐานสากลจัดสรรพื้นที่ทำกินในทำเลที่เหมาะสมสนับสนุนการขายบนพื้นที่โลกออนไลน์และสิทธิ์ในการอบรมให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ทีมอร่อยเหาะก็ลงพื้นที่พัฒนาแนวคิดของกลุ่มตัวเองไม่ต่างจาก3ทีมที่ผ่านมานะครับ
เป้าหมายของอร่อยเหาะคือการที่จะช่วยคนยากจนในชุมชนเมืองอะค่ะ
ครับ
ได้มีอาชีพที่ยั่งยืนแล้วก็ เราจะได้ช่วยพัฒนาอาหารข้างถนนของเมืองไทยไปด้วยอะค่ะเพราะว่าอาหารข้างถนนนะคะมันเหมือนอยู่คู่คนไทยมานานมากแล้วมันเป็นเสน่ห์ของประเทศไทย
ครับ
เราก็เลยคิดว่าจริงๆอาชีพนี้เป็นอาชีพที่น่าจะพัฒนา
พี่ครับสวัสดีครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
อันนี้ขายอะไรอะครับ
ครับขายลูกชิ้นย่างกับปลาหมึกย่างครับ
ข้างใต้มีอะไร
ข้างใต้มันมีวิทยุด้วยนะ
โอ้
ฟังแก้เหงา
ขออนุญาตลอง
ถ้าลองเข็นดูว่ามันเป็นยังไงยกดูเดี๋ยวยกสูงมากยกสูงมากเดี๋ยวมันจะ
โอเคโอเคโอเค
ยกสูงมาก
เท่าที่เรามาสังเกตดูเนี่ยนะครับบอมกับทีมเนี่ยมองว่าจะพัฒนา
ลูกค้ามาใคร อืม
รถเข็นในแบบที่เห็นทั่วๆไปให้มันเป็นรถเข็นแบบอร่อยเหาะยังไง
คิดว่าจริงๆในส่วนนี้เรื่องของรถเข็นเองเนี่ยครับ
ครับ
มันก็น่าจะทำหน้าตาออกมาให้มันดูแบบว่าดูสะอาดดูแบบว่าเป็นระบบดูมีแบรนด์มีชื่ออะไรที่เขาสามารถจะจดจำจะเรียกได้ง่ายๆอะไรเงี้ยครับด้วยเหมือนกันน่าจะเป็นเรื่องของหน้าตาอะไรเงี้ยครับด้วยของตัวรถเข็นด้วย
อ๋อ